เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีการผ่านนะครับผม dungeon นะครับผมทางด้านเกม One Piece Treasure Cruise นะต้องบอกว่า ก็ยังคงเล่นอยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้เล่นแบบว่าเยอะมากเหมือนแต่ก่อนเนาะก็พยายามจะมาเธอว่างๆอ่ะแล้วก็ผมก็มาผ่าน stamina เก็บตัวไปเรื่อยนะฮะเล่นชิวๆนะครับเกมนี้เล่นเหมือนเล่นสะสมตัวละครไปเรื่อยเนาะ มาวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำทีมผ่านทางด้านของ Devil เขาเรียกว่าอะไร Devilish Party ทางด้านของลูฟี่สีม่วงเนาะผมคิดว่าผู้เล่นเซิร์ฟ global หลักๆ หรือผู้เล่นที่อยู่เก่าแล้วอ่ะ อาจจะทำตัวเนี้ยแบบว่าลุงไปแล้วเลยก็ได้นะครับผมมาวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่กำลังจะฟาร์มตัวลูฟี่นะครับแล้วก็เป็น guideline แล้วกันว่า buff ต่างๆที่เราจะเจอนะครับมันคือตัวอะไรบ้างนะครับผมเนาะวะเดี๋ยววันนี้เราจะไปแนะนำเลยครับผมไปครับ ก็อันดับแรกนะครับทีมต้องบอกก่อนเลยว่าทีมที่ผมใช้ก็อาจจะค่อนข้างที่จะเฉพาะทางเฉพาะด่านด้วยนะเพราะว่าผมเปิดได้ตัวดีด้วยไงคือไม่ได้แบบได้ตัวดีหรอกเปิดได้แบบว่านานๆจะมีโอกาสได้หยิบมันมาใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวฮาโลวีนด้วยคือมันเป็นตัวที่ตรงกับอีเวนต์นะครับเอาไปนะ ไม่มีเลยวะนี่นะครับตัวที่ตรงกับอีเวนต์คือตัวนี้นะครับทางด้านของ S หมักอัดคีนะครับที่เป็นวันฮาโลวีนนะครับ ตัวที่ผมใช้ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ S ตัวนี้คือแบบว่า เรียกว่าอะไรถูกโฉลกกระดาษนี้มากๆเลยเพราะว่าจากการปิดกั้นถ้าไม่ตายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะความสามารถของ S นะครับการปิดกั้นถ้าไม่ตายเลยสมบูรณ์มากอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ต่างๆอ่ะเพราะว่าด่านนี้มันเป็นตัวฮาโลวีนไงมันก็เหมาะกับฮาโลวีนด่านนี้ตัวหลักๆก็มี S เนี่ยนะครับเป็นกัปตันแล้วก็โดฟามิงโกตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครของวันฮาโลวีนเหมือนกันนอกนั้นก็เดี๋ยวไปดูในการผ่าด่านแล้วกันว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับไป ต้องบอกว่าทีมนี้ก็เป็นทีมนี้นะเกือบสายฟรีเหมือนกันนะจริงๆก็ไม่สายฟรีหรอกแม่งมันก็ต้องเปิดกาชาทุกตัวเลยเนาะก็มาดูกันนะครับ step ก็ต้องบอกว่า step ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวดูนะมาถึงเราจะโดนใบ special ถ้าไม่ตายนะดูนะ เห็นไหมโดนไป15 turn แต่ S ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะถ้าเกิดผมพูดผิดผมขออภัยนะ S จะล้างออกไปนะถ้าเกิดผิดขออภัยด้วยนะ S จะล้างออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดคนอื่นล่ะที่ไม่มี S ถามว่าใช้ตัวอื่นได้ไหมได้นะครับก็เราก็ตีเก็บ turn ไปเรื่อยอ่ะตีเก็บ turn ไปเรื่อยไม่ต้องรีบ นะครับผม จริงๆหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นความสามารถของ S ก็ได้นะเป็นที่ว่าด่านอ่ะมันบังคับให้ใช้ตัวละครประเภทนี้เท่านั้นเนาะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไม่ได้เลยนะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับตีเก็บท่าไม่ตายไปเรื่อยนะครับ แต่เอาจริงๆด่านเนี้ยเราไม่ต้องไปแบบตีเก็บท่าไม่ตายอะไรขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่าในด่านที่3ของ mission เนี้ยของ dungeon เนี้ยมันจะมีตัวที่ลด ท่าไม้ตายให้กับเราเว้ยเราก็ตีไปสัก ระยะหนึ่งอ่ะ แค่แบบว่า ให้มันเหลือสัก5เนี่ยให้ไอ S หมัดอัคคีของเพื่อนเนี่ยเหลือสัก5สัก6ก็ได้แล้วก็ผ่านไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะเพราะผมต้องเก็บท่าไม้ตายให้กับ S ไง นะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะกอเลยนะเดี๋ยวให้ไปดูนะว่ามันจะช่วยเราตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมกอไปเลยนะครับนะ โอเคมานะครับด่านนี้นะครับเดี๋ยวดูนะมันจะ ไอ้นี่นะครับลดถ้าไม่ตายให้เรานะจาก5เป็นไงครับเต็มเลยเนาะก็แหละ กะเอาประมาณนี้นะครับแบบว่ากะมาหน่อยอ่ะ มันผมว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถเรา แล้วก็พยายามเก็บลูกแก้วนะครับตัวสีแดงไว้สักตัวหนึ่งหาตัวละครสีแดงที่มันเก่งๆอ่ะตีแรงๆอ่ะ ตัวที่สามารถที่จะ buff พวกเอฟเฟกต์พลังโจมตีอะไรได้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูด่านนี้นะจะเจอกับแรลลี่นะที่เป็นบอสรองนะฮะ จะทำการล็อกโซ่เรานะครับทั้งหมด10 turn นะครับพร้อมทำ buff เกาะสีฟ้าให้กับตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นด่านนี้นะครับต้องหาตัวล้าง2สถานะคือล้างโซ่กับล้างเกาะสีฟ้า S นะครับสามารถล้างโซ่ออกไปครับ เห็นไหมครับแล้วก็ buff พลังโจมตีให้กับสายหมัดและก็สายปืนนะถ้าผมจำไม่ผิด ตัวที่จะล้างไอสถานะโล่สีฟ้าจริงๆมีเยอะแยะมากมายนะครับตัวอะไรก็ได้นะแต่ผมแค่อยากจะเอาไอ้ลูฟี่ตัวนี้มาใช้เฉยครับ <laughs> ไม่มีอะไรนะผมแค่อยากจะเอามาใช้เฉย นะครับ ผมแค่อยากเอาลูฟี่มาใช้ไงผมชอบเพราะมันสามารถล้างพวกอะไรพวกนี้ได้ เห็นไหม ก็แค่นี้ครับ เนาะตรงนี้ก็ หาตัวแบบว่า buff พลังโจมตีหรือ buff อะไรสักอย่างในนี้ผมก็จะมีทางด้านของเซนโกคูครับ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วไปอีก เห็นไหม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าตีให้มันตายไปเลยครับผม เรียบร้อยอะ โอเคแล้วมาถึงบอสลูฟี่นะจะทำการ ลดถ้าไม่ตายเราลงมา1 turn นะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นกัปตันของ SS นะครับจะมีความสามารถในการที่จะย้อนถ้าไม่ตายนั้นกลับมาหาแม้ถ้าไม่ตายหมูจะเต็ม max แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใช้ S เหมือนผมก็ต้องเปลี่ยนทีมไปอีกแบบหนึ่งเลยเนาะก็อยากให้ดูเป็น guideline ไว้ว่าเราจะเจอกับ skill อะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็ใช้ skill ของทางด้านบาร์กี้นะครับเป็นตัวละครตัวฟรีเนาะอย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับตัวนี้เปลี่ยนลูกแก้วมืดนะครับเป็นลูกแก้วตรงสีนั่นเองนะครับแล้วก็ผมก็จะกด skill ของ S ไปครับ buff พลังโจมตี โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับตีลูฟี่ไปเลยครับ เป็นไงครับสบายๆเนาะ โอเคลูฟี่นะครับจะยังไม่ตายนะครับยังจะฮิวเลือดตัวเองกลับมานะครับแล้วก็ buff ทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นแล้วก็ buff เอฟเฟกต์การตาย2 turn นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีทางด้านของโดฟามิงโกฮาโลวีนผมก็สามารถที่จะล้างเอฟเฟกต์นั้นออกไปเลยครับ อย่างที่บอกคือโดฟามิงโกมันเป็นตัวละครที่เหมาะกับดันนี้ไงถ้าใครไม่มีโดฟามิงโกนะครับก็อาจจะหาตัวอื่นที่มีความสามารถในการที่จะล้างสถานะนี้ออกไปนะสถานะการตายก็ในเกมก็มีเยอะแยะมากนะครับสามารถไปหาดูได้นะครับแต่ถ้าใครมีโดฟามิงโกตัวนี้ก็ ใช้เหมือนผมได้เลยครับตัวมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรชนะทางไง ก็สบายๆนะครับถ้าใครมีตัวมานี้ก็จัดไปได้เลยครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้เองนะครับหลักๆคือ
俺は決して
จริงๆถามว่าด่านนี้มันยากไหมยากเลยมัน11ดาวนะครับไม่ใช่ว่าแบบใครจะผ่านก็ได้นะคุณก็ต้องมีตัวละครนิดนึงนะครับต้องมีตัวละครแบบว่าที่มันผ่านด่านนี้ด้วยอ่ะ
人生に悔いは残さない。
เนาะก็เป็น mission ก็ถามว่ายากระดับหนึ่งไหมก็ยากนะเพราะว่าตัวเราไม่พออ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วเราก็ไม่ผ่านอยู่แล้วแต่ถ้าใครตัวพอก็แนะนำให้มันลงเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ครับลูฟี่ตัวนี้เราไม่รู้ว่าในอนาคตอาจจะได้หยิบมันมาใช้อีกหรือเปล่านะครับ ทำไว้ก็ไม่เสียหายเองครับมึงจะเยอะไปไหนนะครับโอเคนะเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แหละครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม